เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะทุกท่าน กับผมนายจักรกฤชแก้วพะเนา ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านคำจันทร์ปาสานตินุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 วันนี้ข้าพเจ้าจะมารายงานในด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานโดยใช้ปัญหาเป็นฐานเรื่องพุทธประวัติ ขอเชิญรับชมได้ดังนี้ครับ ตัวชี้วัดที่1ครับผลงานหรือผลการปฏิบัติ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ของครูครับ ก็คือนะครับเป็นไปตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5จำนวนทั้งหมด 10 คนครับ คือนะครับด้านความรู้ครับหรือ knowledge นะครับผู้เรียนสามารถตอบคำถามและอธิบายเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าที่เป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญได้ แล้วก็มีนักเรียนที่ผ่านการประเมินระดับดีมากจำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนครับผ่านเกณฑ์การประเมินด้านความรู้ร้อยละ 100 ครับ ด้านที่2ครับก็คือด้านทักษะกระบวนการหรือ process นะครับ ผู้เรียนครับสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าผ่านเส้นไทม์ไลน์ได้ครับ แล้วก็มีนักเรียนผ่านการประเมินในระดับดีมากจำนวน 10 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับผ่านเกณฑ์การประเมินด้านทักษะกระบวนการร้อยละ 100 ครับ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับ คือผู้เรียนนะครับมีเจตคติที่ดีต่อการศึกษานะครับเรื่องพุทธประวัติผ่านเส้นทางไทม์ไลน์ครับด้วยเทคโนโลยี QR Code โดยนะครับนักเรียนทุกคนนะครับผ่านเกณฑ์การประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร้อยละ 100 ซึ่งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ประกอบไปด้วย 3 ประเด็นครับก็คือครับ 1. ด้านใฝ่เรียนรู้ 2. มุ่งมั่นในการทำงาน 3. มีเจตคติที่ดีต่อการศึกษาครับ สรุปผลการเรียนรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับ นักเรียนจำนวนทั้งหมด 10 คนนะครับ ผ่านตามจุดประสงค์การเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ 100 ครับ 2ครับความเหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียนครับ ซึ่งกระบวนการทำงานนะครับและความสำเร็จในการทำชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายได้ถูกต้องครับทันเวลาที่กำหนดโดยมีกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายครับซึ่งเป็นผลให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นครับพร้อมที่จะรับความรู้ใหม่ๆจากการจัดการเรียนการสอนเช่นกิจกรรมนะครับสร้างความเข้าใจสมัยพุทธประวัติครับโดยผ่านเทคโนโลยี QR Code ซึ่งกระบวนการนี้ครับนักเรียนก็มีความกระตือรือร้นอย่างมากนะครับเพราะการเรียนรู้ผ่าน QR Code นี้จะมีทั้ง เป็นตัวหนังสือครับแล้วก็มีเป็นวิดีโอซึ่งทำให้นักเรียนนะครับที่ยังอ่านไม่คล่องสามารถทำความเข้าใจได้แล้วก็มีกิจกรรมที่2ครับคือกิจกรรมไทม์ไลน์พุทธประวัติก็คือจะให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ครับพุทธประวัตินะครับผ่านเส้นทางไทม์ไลน์ซึ่งการเรียนรู้ครับกิจกรรม พุทธประวัติผ่านไทม์ไลน์นี้จะทำให้นักเรียนนะครับสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่3ครับก็คือกิจกรรมเกมแฟนพันธุ์แท้พุทธประวัติซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนนะครับมีส่วนร่วมมากที่สุดเพราะว่านักเรียนแต่ละคนต่างแย่งกันตอบนะครับซึ่งทำให้เห็นว่าความสุขของผู้เรียนนะครับเมื่อได้รับความ กับการกระตุ้นที่ถูกต้องแล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆก็เป็นผลให้นักเรียนนะครับมีพัฒนาการการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้นครับ 3ครับสอดคล้องกับสภาพบริบทของผู้เรียนแต่ละชั้นเรียนครับซึ่งครูมีการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนรู้แบบรายบุคคลและแบบกลุ่มครับซึ่งเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และร่วมมือกันวิเคราะห์ครับแล้วก็สร้างชิ้นงานและนำเสนอครับซึ่งผู้เรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างมีความสุขผู้เรียนพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและพร้อมที่จะแสดงความคิดเห็นครับได้อย่างเต็มที่ครับซึ่งส่งผลให้กิจกรรมการเรียนการสอนไม่น่าเบื่อและทำให้นักเรียนได้ความรู้และประโยชน์จากการเรียนการสอนอย่างเต็มที่เช่นกิจกรรมครับการสร้างความเข้าใจสมัยพุทธประวัติและก็กิจกรรมไทม์ไลน์พุทธประวัติครับ 4. เกิดจากตัวผู้เรียนรายบุคคล หรือกลุ่มผู้เรียนครับไม่ใช่ผลงานหรือผลการปฏิบัติของครู คือจะมีผลการทำใบงานของผู้เรียนรายบุคคล คือกิจกรรมที่1ครับก็คือการสร้างความเข้าใจสมัยพุทธประวัติแล้วก็มีการทำงานกลุ่มนะครับในกิจกรรมที่2ก็คือไทม์ไลน์พุทธประวัติครับ 5. ความเหมาะสมคุ้มค่าและเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนครับ ซึ่งผู้เรียนสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรู้พุทธประวัติผ่านไทม์ไลน์ นักเรียนสามารถนำเสนอเป็นรายบุคคลและรายกลุ่มได้ ซึ่งประโยชน์จากการเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ เช่น การเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่จัดเรียงตามลำดับเวลา ซึ่งสามารถให้ผู้เรียนเห็นภาพและเข้าใจลำดับเหตุการณ์บริบททางประวัติศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ของนักเรียนและผู้ปกครองได้ครับ ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่สะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐานหรือ Basic Skill นะครับ ตามวัยและลักษณะของผู้เรียนครับ ก็คือนักเรียนได้ฝึกทักษะการนำเสนอหน้าชั้นเรียนครับ ผ่านกิจกรรมรายบุคคลและรายกลุ่ม ได้แก่นะครับ กิจกรรมที่1ครับก็คือการสร้างความเข้าใจสมัยพุทธประวัติ อันนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์พุทธประวัติตั้งแต่ประสูตินะครับตรัสรู้จนถึงปรินิพพานนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่2ครับก็คือการระบุไทม์ไลน์พุทธประวัติครับ โดยใช้ทักษะการพูด การเขียน ทักษะการนำเสนอ การออกแบบ และวางแผน ส่งผลให้นักเรียนเกิดความคล่องแคล่ว หรือความชำนาญ มีความถูกต้องในการคิด หรือการปฏิบัติในการทำกิจกรรมต่างๆครับ ตัวชี้วัดที่3ครับ ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่สะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ตามวัยและลักษณะของผู้เรียนครับ คือนักเรียนนะครับสามารถเชื่อมโยงความรู้ในกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนครับ โดยใช้กระบวนการคิดสร้างสรรค์ กระบวนการตัดสินใจ การหาความหมาย การคิดอย่างมีเหตุผล และก็เรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็คิดอย่างเป็นระบบ นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมที่ 1 ก็คือการสร้างความเข้าใจสมัยพุทธประวัติ และก็กิจกรรมที่ 2 คือไทม์ไลน์พุทธประวัติครับ แล้วก็นักเรียนสามารถนำเสนอเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์พุทธประวัติผ่านเส้นทางไทม์ไลน์ได้อย่างถูกต้องครับ ตัวชี้วัดที่ 4 ครับ ก็คือผลงานหรือผลการปฏิบัติที่สะท้อนถึงการบูรณาการในทักษะการทำงานตามวัยและลักษณะของผู้เรียนครับ นักเรียนมีทักษะในกระบวนการต่างๆ ในการวางแผน การระดมสมอง การวิเคราะห์ การกำกับตนเองครับ การนำเสนอ การใช้ทักษะทางสังคมในการทำงานร่วมกับผู้อื่น การเจรจา การใช้ทักษะในการจัดการเวลาครับ แล้วก็จัดการทีมงาน โดยนักเรียนนะครับ ได้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาการเรียนรู้ในกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำแบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน กิจกรรม การสร้างความเข้าใจสมัยพุทธประวัติ แล้วก็กิจกรรมที่ 2 คือ กิจกรรมไทม์ไลน์พุทธประวัติ และสุดท้ายก็คือกิจกรรมตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้พุทธประวัติ โดยนักเรียนทุกคนนะครับผ่านเกณฑ์ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ สามารถครับนำความรู้ไปให้กับชั้นเรียนอื่นๆได้ และก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือการรายงานด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม เรื่องพุทธประวัติ วันนี้กับผมนายจักรกฤชแก้วพะเนา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ